สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์หนึ่งอย่างของ ปั๊มปตท.นะครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับที่ ใช้มานานแล้วแต่ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยนะครับ <laughs> บัตร Blue Card นั่นเองนะครับ บัตร Blue Card ที่น้าหนวดคิดว่า หลายๆคนคงมีกันนั่นแหละนะครับ ก็เติมน้ำมันพักผ่อน แวะกินข้าวอะไรกันใน ปั๊มปตท.นะครับเติมน้ำมันแล้วก็อย่าลืมสมัครบัตร Blue Card ด้วยเมื่อก่อนน้าหนวดกับน้าลั่วเนี่ยสงสัยว่า คือจริงๆแล้วนะสิทธิพิเศษในบัตรของ Blue Card เนี่ยเขาก็มีเยอะนะ แต่น้าหนวดเองก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าไอ้เรื่องการช้อปปิ้งหรือว่าแลกแต้มแลกอะไรต่างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบ ไลฟ์สไตล์ของน้าหนวดสักเท่าไหร่นะครับแต่ <laughs> วันนี้ก็เลยลองถามทาง คือชอบกินกาแฟอยู่แล้วนะครับก็ถาม อเมซอน นะครับว่า ไอ้บัตร Blue Card เนี่ยคะแนนที่สะสมไปเนี่ยมันเอาไปทำอะไร <laughs> เขาก็ตอบมาว่าก็100แต้มแลกได้20บาท เฮ้ยอย่างนี้แจ๋ว ก็เลยวันนี้ก็เลยลองใช้งานดูนะครับ เอาบัตร Blue Card เนี่ยแหละ ไปยื่นที่ พนักงานของ อเมซอน บอกว่าใช้คะแนนลองใช้ก่อน100แต้มแต่ในใจเนี่ย ไม่รู้หรอกว่ามันมีแต้มเท่าไหร่ <laughs> สุดท้ายแล้ว ก็ใช้ได้นะครับน้าหนวดกิน black coffee นะครับ black coffee ร้อน black coffee ร้อนเนี่ยจากราคาปกติเนี่ย35 บาทนะครับก็ใช้100แต้มก็ลดไป20บาทฉะนั้นเท่ากับว่ากิน กาแฟสดของ อเมซอน เนี่ย black coffee ในราคา15บาท อย่างนี้ดีอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ดูสรุปคะแนนเนี่ยของน้าหนวด มีประมาณ 1,400 คะแนน เท่ากับว่าถ้าเราแลก100แต้มไปเรื่อยๆเนี่ยกินได้อีกถึง14แก้วเลยนะลงทุนแค่15บาท15บาทเลยนะไม่มีปัญหาเลยนะ ก็ไขข้อข้องใจแล้วก็ตอบโจทย์ของน้าหนวดอีกหนึ่งรายการนะครับก็คือเรื่องของการ ดื่มกาแฟนะครับก็บัตร Blue Card ใครที่มีนะครับเติมน้ำมันหรือว่าเวลาซื้อกาแฟอเมซอนเนี่ยนะครับเขาก็จะถามว่ามี Blue Card ไหมมี Blue Card ไหมเพราะว่ามันสะสมคะแนนได้นะครับสะสมคะแนนใครที่ไลฟ์สไตล์เดียวกับน้าหนวดก็ ลองเอาไปใช้ในการซื้อกาแฟอเมซอนกินกันนะครับจริงๆละ100แต้มเท่ากับ20บาทสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นถ้า ไอ้นาลั่วมันกิน อะไรวะเอสเปรสโซ่เย็นเอสเปรสโซ่เย็นมัน55บาทหรือไงนี่แหละนะครับ มันก็จะ เท่ากับว่าถ้านาลั่วมันใช้200คะแนนนะครับ200คะแนนก็แทนเงิน40บาทแทนเงิน40บาทเท่ากับว่ามันก็ลงทุนอีกแค่15บาทเหมือนกันก็ได้กินเอสเปรสโซ่เย็นแล้ว นะก็เข้าใจกันง่ายๆนะครับบางคนมีอยู่แต่ไม่ได้ใช้งานนะครับน้าหนวดเองก็มีไอตัว อะไรวะ สมาชิกเนี่ยทุกอันเลยนะนี่ ที่บอกมีเยอะมากนะครับที่ใช้บ่อยๆก็ PT นะครับปั๊มเชลก็มีนะครับปั๊มอื่นๆก็มีเนี่ยบางจากก็มีบางจากก็100แต้ม20 บาทเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ สมัครสมาชิกแล้วก็ ใช้ให้เป็นนะใช้ให้มันเกิดประโยชน์จ่ายเงินไปแล้วเนี่ยเขาให้คืนเรามาเนี่ย ก็เพื่อเป็นสิทธิประโยชน์ของเรานะครับ ยังไงใครที่ได้ลองใช้สิทธิประโยชน์ของบัตร Blue Card ในด้านอื่นๆนะก็ลองคอมเมนต์มาบอกน้าหนวดบ้างว่าใช้แบบไหนบ้างนะครับให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับหรือใครที่ใช้ ไปดื่มกาแฟอเมซอนเหมือนน้าหนวดก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันนิดนึงว่าเริ่มครั้งแรกเป็นยังไงนะไม่มีอะไรมากคลิปนี้สั้นๆนะพอดี ได้ลองใช้ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์กันดูนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ น้าหนวดและบัตร Blue Card ปตท.ไปก่อนครับสวัสดีครับไปเลย